นั่งถวายราชสดุดี ขอน้อมนบ บาทวงศ์พระทรงศรี นีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุสสัมภกิจวิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธอาทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบสมสมัยในดวงหทัยถวยราชไม่คานเอ่ย
ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านม่วง ในพิธีเปิดกิจกรรมอบรมลูกพัฒนาลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ของโรงเรียนเทศบาลบ้านม่วง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีในครั้งนี้ ด้วยงานกิจกรรมของลูกในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ธันวาคม ตำบลชำผักแพว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
ที่ได้รับฟังการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่เห็นความสำคัญของกิจการลูกเสือเนตรนารี ให้มีความเจริญก้าวหน้า ทันต่อเหตุการณ์ในแนวทางการจัดการศึกษาของท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คอยแบบพักค้างคืน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับเราในวันนี้ เนตรนารีและลูกเสือเนี่ยจะต้อง รับรู้ในสิ่งนะคะ เพราะว่าเด็กรุ่นเราเนี่ยในอนาคตจะต้องเป็นคนที่มาพัฒนาชาตินะคะที่คุณพ่อคุณแม่ให้เป็นสิ่งที่จริงใจเป็นสิ่งของเป็นของแท้ แต่โซเชียลเปล่าแต่ความรักของพ่อของแม่เนี่ยเชื่อได้จริง นะคะ ตัวเราเองอยากกระตือรือร้นที่จะมาร่วมกิจกรรมวันนี้มีความรู้สึกเพื่อนเพื่อน บางครั้งเด่นหรือปมด้อยของเพื่อน เราไม่ควรนำมาล้อเล่นกันนะ
รองนายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอยนะครับ ท่านพรเพ็ญเทพสน ท่านเป็นปลัด เทศบาลเมืองแก่งคอยนะครับ ท่านสุรีรัตน์จึง ท่านรองปลัดเทศบาลเมืองแก่งคอยครับ ท่านวรภพบัวชัยยาครับ ท่านผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ มองกล้องหรือมองกล้อง
กล้องไหนอะเยอะจัง
กล้องไหนครับ